สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในตัวเมืองร้อยเอ็ดนะครับ อยู่สตูในร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้เป็นวันถ่ายโปสเตอร์นะครับ ของทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ ตอนนี้ แม่บุญเลิศกำลัง ถ่ายนะครับ ผู้จัดการนิก อ่า ถ่ายยังนี่
ยังจ้า
เออหันหน้าไปหาแสงกันนะ
ใครไม่เข้าใจละ
โอเคโอ้ยสวยนะ พี่ลุงนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวยสวยสวยไม่แต่พูดงามๆเอกเปียรัชดา เอานี่ถ่าย ชุดอะไรนี่
ชุดมัสซีค่ะ
มัดซี
ค่ะแต่บ้านก็
มัดซี่ซุ่มขายอยู่น้ำตลาดพักซี่มาละสิบบาท
พักอันนั้นพักซี่ค่ะ
<laughs>
อันนี้มัส นางมัสซีเป็น
ก็ละซี่ อันนี้เป็นหยังอันนี้เป็นหยัง
เป็น เป็นลูก
เป็นลูก กันหา
ชลี่ชลี่กระเป๋ากระเป๋าจะ
กันหาว่าแมนบอกกันหา ชาลีเป็นผู้ชาย นี่กันหา
มัสซีแบบทันสมัยค่ะสภาพลูกไปตลาดไปซื้อใหม่ บอกเขากับป้าไม่ใช่พ่อเสือ ไปเอาอยู่ตลาดเอาคำ
ว่าท่านในถ่าย YouTube อยู่
เอาเองก็ได้แล้วแต่เราชอบแมวก็ได้หรือ
ขอให้เป็นเลขสาม
บอสคะ บอสคะแล้วเดี๋ยวนี้ต้องได้ ขอบคุณค่ะ
โอ้เลิศนี่ตัวเต็งเนี่ยเอาพวง เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปส่องเข้าไปส่องห้องนี้ก่อน อ่าห้องเชียมพระเอก นะเพิ่นเด็กหน่อยเพิ่นละเฮ็ดง่าย
ถึงมาดี
ฮะเพิ่งเสร็จเพิ่งมา เนี่ยช่างเรานะครับ ช่างเราอยู่ห้องนั้น เอาบุกมาห้องนี้ก่อนนะครับ น้องปักนะครับ น้องปักน้องบอมเบอร์
แต่งหน้าล่ำเดี๋ยวเด้อพี่น้อง
คือหวานทว่า ปาด
ทางไหนถือ
ถ้าเบิ้งพี่หน่อยถ้าเบิ้งเปิดเตอร์โอ้เลิศ
ถ่ายน้ำเขาดิ
สู้โศก
ถ่ายว่าสิเป็นจังได
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
บ่ทันได้ขอบคุณ
ว่าไงละเอียด
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
แนะนำซื้อพ่อ
ผู้ขาเช้าหมันสีล่มดวงนะคะงามบอนี่ชุด
เออ ป้าหมอนเขาบอกตางามเถอะวะ
งามบอ
รับตาขนาดบอกตาสวยมาก โอ้ย นี่ตัวเต็งกูมันมาแล้วเนี่ย เนี่ยอาพวงโอ้ยมันทายหกสุดแล้วตีนี่
โอ้ยหลายสูตรเราก็มาหอดก่อน
ตายหกสุดแล้ว
โอ้
เฉพาะความคนเดียวนี่เกินเรทที่เหมาสตูไว้ประมาณสามพันนะ ต้องได้จ่าย
เสียตึมมา ข้ามหมอลำนี่กรอบลูกเสียตึมนี่
เสียลูกอัดกรอบ
เออเสียลูกอัดกรอบที
อัดกรอบพ่อน้ำบอล
เพิ่มให้ตี
อัดกรอบพ่อ
กรอบท่องน้ำภาวะข้างยาน้ำเข้าไปรับมันสิเราถึงตั้งไว้
เขียนชาติตาน้ำบอ
เออเขียนไว้เบิร์ดแต่ว่าเมื่อว่างไว้
เออ
มรณาบ้างไว้
อืม
เอาแต่ชาติตาอันเอียงข้างเอียงข้าง
ห้องไหนบ้างห้องไหนบ้าง เนี่ย อันนี้ห้องห้องพี่ละนะครับครับ หวานให้
ไอ้ล่ะเดี๋ยวให้เบิ่งอีกรูปหนึ่ง
นี่ห้องนี่โมเมนหาร้อยกว่าเหมือนตีนี่ ครับ โอเคครับ เอาที่ฝากหน่อยซื้อซื้อให้กล้องหน่อยโอเค อันนี้อันนี้นะ อันนี้เหรอ
เอาเอาออกเอาออกก่อนนะถ้ายืนก่อน
นี่นี่
มือหนึ่งลงกระเป๋า
จับไว้ยัง
ฝั่งนี้ ไปเรื่อยๆเลย อันหลังว่ามันนั่นอะไร ขาสามนิ้วมีสาม
ได้ไหมครับ
เดี๋ยวละ ขอบคุณครับ พี่หมอนี่พี่หมอ พี่หมอแคน <laughs> โอ้ยห้องประท่านได้ไปห้องนี้อยู่ ขออนุญาตนะครับ นี่ หล่อจัง เอาหัวหน้าแต่งหน้าเอง หัวหน้าแต่งหน้าเองนะครับชุดล่ำไป
บ่บ่มีเงินจ้างสร้างเอาเงินไปเฮ็ดอัน เวทีหมดเลย
อันนั้นไปเฮ็ดหยังเกาะ
เป็นเวที
โอ้โห เฮาเหลือเซตวัฒนธรรมแม่นบ่ครับ
อืม
เหลือถ่ายวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็จะเป็นชุดลำเนาะ โอเคนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ นี่พี่สร้าง
มันหวาน